สวัสดีครับพี่ออมเล็ต
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับช่อง KAIJIAW FILM นะครับ วันนี้อาโอก็มีภารกิจพิเศษมาให้พี่ออมเล็ตอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาที่ร้านพิมพ์นะครับ เป็นร้านขายอุปกรณ์เครื่องเขียนนะทุกคน ของที่อาโออยากให้พี่ออมเล็ตตามหาคืออะไรรู้ไหม
อะไรคะ
คือก้านลูกโป่ง รู้จักก้านลูกโป่งไหมไอ้ก้านยาวๆอ่ะ แล้วก็ที่มีหัวแบบเป็นจานดาวเทียมอ่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ไปตามหาให้อาโอหน่อยไปมันมีไหม
แต่ไม่อยากออมเล็ตจากได้ที่พับดาว
ออมเล็ตคิดว่ามันมีไหมถ้ามันมีที่พับดาวเดี๋ยวเอาโอซื้อให้
ครูเขา
คุณครูเหรอไม่สวัสดีคุณครูล่ะ เห็นคุณครูก็ต้องสวัสดีด้วยเข้าใจไหมคะ
ไม่ใช่ครูออมเล็ตอะ
ไม่ใช่ครูเลยแต่ว่าเป็นครูในโรงเรียนเราก็สวัสดีได้ค่ะ
แต่เขา อนุบาลนะ
ใช่ได้หมดเลยไปครับ โอเปิดให้นะ ไปพี่ออมเล็ตเราไปเริ่มออกตามหากันดีกว่านะพี่ออมเล็ตคิดว่ามีไหม
น่าจะ
เดินดูทีละบล็อกนะครับ
มันเป็นของแบบอุปกรณ์บ้าน
มันไม่ใช่อุปกรณ์วาดรูปหรอกแต่ว่ามันเป็นแบบ ของตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไงเจอแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับผมนี่คือของที่พี่เล็ตอยากได้นะครับผมเป็นกระดาษพับดาวนั่นเอง ไปครับ โอ
อันเนี้ยมันมีไฟลูกโป่ง
มีลูกโป่งมีลูกโป่งนะแต่ว่ามันไม่มีก้านลูกโป่งครับ
มันไม่มีแบบยาวๆอ่ะมันเอาไว้มัดได้มัน
ใช่ ใช่
เป็นทำเป็นรูปร่างได้
ใช่
มันลูกโป่ง
ไป ใช่หรือเปล่ามีหรือไม่ป้ามีไหมนะ หาก่อนลองหาด้วยตัวเองก่อนหาไม่ได้แล้วก็ไปถามเนี่ยโอ้ว่าต้องอยู่โซนเนี้ย โอเจอแล้วนะโอเจอแล้วนะ โอเจอแล้วแต่พี่เอ็ดมองไม่เห็นนะครับ เราจะให้ฝึกการสังเกตนะครับ โอเห็นแล้วนะทุกคน เจอหรือเปล่านะ
นี่เปล่า
ไหนมันกัน
อันนี้มันตัวอักษร
นี่มันซอง
ใช่เหรอ
ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่ มันเป็นลูกโป่งแบบ
แล้วมันใช่ก้านลูกโป่งหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมแล้วโอให้พี่เล็ตหาอะไร
หาลูกโป่ง
ไม่ใช่หาอะไร
หาก้านลูกโป่ง
แล้วมันใช่ไหมอ่ะ <laughs> นี่นะครับแล้วเราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับผมนี่คือก้านลูกโป่งที่โอให้พี่เล็ตตามหานะครับ
สีอื่นเอาอยากเลือกสี
นี่เรามาดูราคาก่อนนะเท่าไหร่นะครับ
เอาสีนี้ เอาเดี๋ยวเขาเลือกสีได้ไหม
ได้เลยครับผมเอาให้พี่เล็ตเลือกสีนะ นี่เรามาดูนะโอ้ สีอะไรดีเอาสีอะไรดีนะ เอาโอจะเอานี่ไปทำอะไรได้ไหมพี่เล็ต
ไปทำอะไรคะ
เอาโอจะเอาไปทำดอกไม้ ดอกไม้
ทำได้เหรอ
ทำได้เป็นเงินดอกไม้ด้วยนะไม่ใช่ดอกไม้ธรรมดา เป็นเงินดอกไม้นะเดี๋ยวเอาติดรูปมาให้ดูท้ายคลิปนะครับผม ไป เอาไหนคะ
เอาสี
อ๋อหนีบ <laughs> หนีบไว้วางขาเว้ยใครจะไปกล้าใช้เนี่ย ไปลองไปถามพี่เขาที่ว่าเท่าไหร่ไปลองไปถามพี่เขาให้หน่อย
นี่ไงดอกไม้
ไม่ใช่อย่างนี้มัน โอ้ยพี่เลยทำเอาใจ เต้นแบบตุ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 บเลยอ่ะทุกคน ไปถามพี่เขาเลยเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ ให้พี่เขาเช็คราคาให้ อันนี้นะเอาก็ให้พี่เดชตามหาสำเร็จครับพี่เดชเอาอยากให้พี่เดชหาอย่างหนึ่งสกอตเทปสกอตเทปอันเล็กอันเล็กเท่านี้ ไปตามหา
ที่โรงเรียนเลยก็มีขายด้วย
มีขายใช่ไหม
เอาโอจะเอาไปทำอะไรเนี่ย
นี่ไม่บอกหรอก ฉันไม่บอกเธอหรอกสกอตเทปนะครับ เจอหรือเปล่านะมีหรือเปล่านะ
แต่ glitter
ไม่เอา glitter สิสกอตเทป
แล้ว glitter ใส่
สกอตเทปหรือกาวสองหน้าก็ได้เอาสกอตเทปดีกว่าสกอตเทปสกอตเทป เนี่ยเอาว่าต้องอยู่โซนนี้แหละ
นี่ไง
ใช่ไหม นี่มันกาวสองหน้าอันใหญ่เลย
มันมีแต่อันใหญ่อะ
อันเล็กเจอไหม
ไม่เจอ
มี งูอยู่ตรงนี้ก็ฉกตาบอดแล้วพี่เน็ต เจอหรือเปล่านะ ใหญ่เกินไปหรือเปล่านะ
นี่ไหม
ใหญ่เกินไปหรือเปล่านะ ใหญ่เกินไปหรือเปล่านะเอาเมื่อกี้โอบอกอันเท่าไหนลองทำท่าแบบที่โอบอกให้ดูก่อนอันนี้มาก่อนไหนโอเมื่อกี้โอบอกอันเท่าไหน อันเท่านี้ใช่ไหมอันนี้เท่านี้ไหม โอเคถูกต้องนะครับผมก็คืออันนี้นะครับ
เอาที่โรงเรียนออมเล็ตขายอันละ10 บาท
10 บาทใช่ไหมอันนี้8 บาทนะอันนี้ถูกกว่าอีกป่ะถือว่าภารกิจวันนี้สำเร็จนะครับวันนี้ RO จะไปซื้อของขวัญให้พี่เนตก็คือเป็นกระดาษพับดาว ไปเลือกกันเลย
ของขวัญวันเกิด
ของขวัญวันเกิดก็คือของขวัญวันเกิดสิครับ
อ๋ออันนี้ของขวัญอะ
ใช่กระดาษพับดาวเอามาสีหนึ่งเอามาอันหนึ่ง
สองอันได้ไหม
ให้อันหนึ่ง นี่นะครับพี่เอเมดก็ได้กระดาษพับดาวสมใจนะครับแต่ว่า RO จะยังไม่ซื้ออันนี้ให้นะเลยให้แค่กระดาษก่อนนะครับผมเลือกลายได้เลยครับ เลือกนานหมดอดได้นะครับผม หยิบมาอันนึงครับ
เอาแบบหัวใจหรือดาวเดียวโอ
เอาแบบหัวใจดีกว่าเราพับดาวแต่ว่าเป็นลายหัวใจเท่ๆโอเคไปจ่ายตังค์กันได้ครับผม นี่เด็ดไปแล้วครับ แล้ววันนี้ภารกิจก็ผ่านไปลุล่วงนะครับผมปรบมือให้พี่ออมเล็ตด้วยครับเย้ โอเคถ้าใครอยากให้พี่ออมเล็ตทำภารกิจอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้นะครับผมสำหรับวันนี้พี่ออมเล็ตต้องขอตัวลาไปก่อนครับเพราะพี่ออมเล็ตปวดขี้ไม่ไหวแล้ว
อะไร
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง KAIJIAW FILM นะคะ บ๊ายบาย
รีบไปเร็วพี่ออมเล็ตปวดขี้แล้ว <laughs> รีบจริงแสดงว่าปวดขี้จริงนะเนี่ย <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราเจอม้าในโรงเรียนพี่ออมเล็ตนะทุกคนวันหยุดดูสิเอาม้ามาวิ่ง เห็นหรือเปล่าไม่น่าเห็นนะ
นี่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 
เห็นไหมเห็นไหม
นี่ไงโอ นี่นี่นี่เดินอยู่เนี่ย
นู่นม้าทุกคนม้า
นี่นี่นี่วิ่งวิ่งวิ่ง
มีสองตัว
ใช่ไงสองตัวแต่มันดูลายมากเลยนะ
เต้นไหมพี่ออมเล็ตตื่นเต้นไหม
เต้น
พี่ออมเล็ตเจอม้าในโรงเรียนแต่ปิดเทอมแล้วนะโอ้โอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว